คุณพรลูกค้าของเรามีคืนหนึ่งปวดที่บั้นเอวตรงนี้มากเหมือนเราเท้าเซเอลด่าคนแล้วก็ปวดลามมาถึงท้องน้อยอันนี้เป็นอาการปวดที่ไม่ธรรมดานะเป็นอาการไตวายทุกระยะเมื่อไปตรวจตอนเช้าหมอแจ้งว่าเป็นไตเสื่อมระยะ2ซึ่งไตเสื่อมระยะ2สามารถรักษาได้ถ้าเกิดดูแลสุขภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคลดหวานมันเค็มลดอาหารรสจัดแล้วก็ทานโปรตีนอย่างโปรตีนไข่ขาวเยอะๆซึ่งคุณพรก็กลับมาต้มกินวันละ6ฟองพบว่าวันแล้ววันเล่ามันเบื่อมากลูกก็เลยไปซื้อแบบชงดื่มมาให้ทานซึ่ง1ช้อนเท่ากับไข่ขาว6ฟองเหมือนกันแล้วก็ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลด้วยเป็นการดูแลสุขภาพไปในตัวทำให้คุณพรหายอาการปวดหลังแล้วก็มีค่าไตที่ดีขึ้นจากระยะ2มาเป็นระยะ1ได้นะตอนนี้ตอนเช้าคุณพรสามารถตื่นไปออกกำลังกายได้อย่างกระฉับกระเฉงเลยอาการปวดหลังเนี่ยหายไปปลิดทิ้งเลยคุณหมอยังชมเลยว่าคุณพรเนี่ยมีอัตราการฟื้นตัวที่เร็วมากกว่าปกติเดี๋ยวเราไปชมคลิปคุณพรเผื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ป่วยโรคไตระยะ2ครับ
หมอบอกว่าค่าไตลดลงนะ ก็เจอนะครับระยะที่ 2 เวลาเราไปเดินตลาดอย่างเงี้ยจะปวดหลังปวดเอวมากช่วงแรกๆช่วงนั้นปวดบ่อยมากเดินแป๊บเดียวก็ปวดเพลียๆมันไม่ค่อยตื่นไงครับไม่สดชื่นไม่อะไรครับมันจะซึมๆหน่อยช่วงแรกๆพอทานไปดูเหมือนมันสดชื่นขึ้นความปวดหลังปวดอะไรมันทยอยหายไปทีละหน่อยละหน่อยมันก็ไม่ปวดนะครับ